กระบะเข้าใหม่ผ่อนถูกๆนะครับ โปรตอนนี้นะครับ เดือน 7 เดือนเกิดผมนะ แถมให้เลยน้ำมันเต็มถังทุกคันนะครับ จัดให้เลยนะครับรีโวนะครับ ตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ ตัวแคปตัวเกียร์กระปุกเกียร์ manual นะครับ เรียกว่าจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับ แถมทุกคันนะครับ แถมคุ้มๆ เดือนนี้เอาไปเลยนะครับ ใครได้กระบะสวยๆที่นี่มีให้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดกระบะสวยๆนะครับ สวัสดีครับ ผมเป้ รถกระบะเกรดเอนะครับ ช่องนี้ชื่อนี้จัดให้เช่นเคยนะครับ เดือนนี้เดือนเกิดของแถมเพียบๆแน่นอนนะครับ จัดให้นะกระบะต้องเดิมต้องดีนะครับ ต้องที่นี่เท่านั้นนะครับ การันตีให้ทุกคันนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเล่มโอนได้ 100%สีเดิมแท้ ตรงกันในเล่มโอนได้แน่นอนนะครับ บอกเลยนะครับขายมา 24 ปีนะครับ เดือนละประมาณ 150-200 คันนะครับ ทุกคันนะครับการันตีให้เลยรถสวยเดิมตรงปกแน่นอน ใครหากระบะอยู่มาตรฐานเกรดเอที่นี่เท่านั้น คุณมา ดูถูกช่องแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเป้พาดูนะครับ เดือนเกิดนะของแถมจุกๆแน่นอน จัดให้แบบจัดหนักจัดเต็มอยากได้คันไหนจิ้มเลยนะครับ ทักมานะครับบอก ชอบคันนี้ ทะเบียนนี้แคปมาหน่อยนะครับ ใครไว้ก่อนได้ก่อนนะเพราะว่าเดือนนี้ผมบอกเลยผมจัดมาให้ 10 คันเนี่ยไฮไลท์ทุกคันนะครับ สภาพดีไมล์น้อย และเกรด A ทุกคันเลยนะครับ เริ่มที่คันแรกนะ ตัว E พัทปี 18 คันนี้นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์หน้าล็อกโคหล่อๆแบบนี้ ส่งตรงมาจากอุดรนะครับ ไมล์48,000 โลนะครับเพิ่งเข้ามานะครับ คือเพิ่งเข้านะรถสภาพเพิ่งเข้าเลยแม็กเดิมแท้โรงงานยางปี 22 นะครับ มาดูงานด้านในของเขานะครับ นี่เบาะผ้า เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ไม่พอไมล์40,000ไมล์40,000นะครับ ให้ดูนะไมล์40,000เท่านั้นนะครับ48,000 โลนะครับ หายากนะ มันน่าจะมีมาทีนะครับ และได้เกียร์ออโต้ไม่พอได้จอพร้อมกล้องหลังอีกนะครับ สภาพรถสวยเดิมกริบไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ฟิล์มรอบคันติดมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับใครหาอยู่จัดมาได้เลยนะครับ แล้วก็มีนะครับ ตัวนี้เอาทีนี้ติดจองนะครับ 459 2.4 ติดจองนะครับ ปี 18 คันนี้ไมล์หมื่นเดียวสีเทาดำนะครับ สีเทาดำไมล์หมื่นเดียว 449,000 2.4 Entry Z Edition ปี 23 นะครับ ปีใหม่ด้วยนะ ปีใหม่มากนะครับ แถมน้ำมันเต็มถังเหมือนกันนะครับเดบิสมาร์ทก็แถมไปด้วยนะครับ บริการฉุกเฉินฟรี 1 ปี แถมให้เลยทุกคันนะครับ บอกเลยใครดูคลิปนี้เดือนนี้คุณได้รถสวยๆไปใช้แน่นอนนะครับ มาต่อไปคันนี้ติดจองผ่านนะครับคันนี้นะครับ คันนี้สีดำ Smart Cab ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ 439,000นะครับ ปี 18 ไมล์130,000เฮ้ยไมล์100,000นะครับ ไมล์110,000นะครับไมล์110,000สีดำหล่อๆเลยนะครับ แต่งทรงลงแม็กให้เรียบร้อยนะครับ สวยกริบนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนเอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้ไฟหน้าจะเป็น multi reflector นะครับ จะมีเป็นไฟหน้า multi แบบนี้กับตัว E พัทนะครับ นี่คือตัว E ธรรมดานะครับ E นะเกียร์ออโต้เพียเนอร์นะครับ สวยเลยนะครับ ราคาถูกกว่าตัว E พัท10,000ผ่อนประมาณเท่าไหร่เอ่ย คันนี้ผ่อนอยู่ ประมาณ 8,000 นะครับ คันนี้ก็ผ่อนประมาณ 8,000 นะครับ แต่เป็นตัวปี 20 21 เนาะ 419,000 ไมล์ประมาณ 40,000 กว่าโลนะครับ คันนี้ติดจอง นิสสัน 300,000 กว่า นิสสันนาวาร่านะครับ Black Edition กล้องหลังมีมาให้นะครับ ชุดแต่งครบคิ้วอยู่ครบเลยนะครับ คิ้วกันศาสตร์ยังไม่ใส่ให้นะ ยังไม่แถมให้ แต่คิ้วซุ้มล้อมีมาให้นะครับ แดงนะครับ แดงดำหล่อๆ เกียร์ manual 6 speed จอพร้อมกล้องหลัง กระจกไฟฟ้านะครับ 6 speed 163 แรงม้า มีเทอร์โบให้ด้วยนะครับ มีเทอร์โบให้ด้วยนะ ทะเบียนนี้เลยนะครับ 1147 เพิ่งเข้ามานะครับ แล้วก็คันนี้ 400,000 เท่าไหร่เอ่ย 499,000 นะครับ ปี 18 ทะเบียนนี้ 2484 นะครับ ตัวนี้ ไมล์130,000นะ ราคาถูกที่สุดนะครับ ถูกที่สุดแล้วนะครับ 4 ประตูเกียร์ออโต้มี Carryboy ให้ครบเลยนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่สภาพกริบนะครับ แม็กเดิมแท้โรงงานอลลอยนะครับ ดอกหนาๆซุ้มล้อปกล้อเดิมๆนะครับ กระจกไฟฟ้าเป็นโครเมียมนะครับ ให้ดูรอบข้างรถก่อนเลยนะครับ สวยกริบนะครับ สวยกริบเลยนะครับ แถมน้ำมันเต็มถังนะ เซ็นเซอร์ถอยก็แถมให้ได้นะครับ ไปกันต่อไปกันต่อนะครับ มาดูนะครับ ผมจะบอกรุ่นราคาปีแล้วก็ rate ผ่อนนะครับ อันนี้ติดจอง แต่ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะครับ D-Max ต้องรอดูครับรอดูรอลุ้นคันนี้ตัว G ตัวท็อปสีขาวโหสวยมากนวลเลย 2.4G Prerunner นะครับ ปี 19 ไมล์แสนกว่าโลนะครับ ยางมิชลินด้วย ยางก็ 20,000 กว่าบาทแล้วนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับ มีไฟ daytime ไฟตัดหมอกกระจังหน้าหล่อครบม้วนแบบนี้นะครับ สวยกริบนะครับ ขอบ 17 นะครับ เกียร์ออโต้ยกสูงสีขาว เหลือคันเดียวด้วยนะที่เป็นสีขาวนะครับโสดอยู่ว่างอยู่นะครับ ผ่อนประมาณหมื่นกว่าบาทนะงวดละหมื่นกว่าบาทนะครับ แล้วก็มีสีดำที่เป็นตัว Smart Cab เช่นเคยนะครับ นี่คันนี้เลย 9622 ยังโสดยังว่างนะครับ 449,000 2.4 ตัว E นะครับ Prerunner รถสวยเดิมกริบเลยนะครับ ฟิล์มนะครับก็มีติดมาบางส่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวติดเพิ่มให้นะครับ ให้ดูความสวยความหล่อของรถนะครับ สวยจริงนะครับใครชอบคันนี้นะครับ จัดมาได้เลยนะครับแม็กนะ เป็นขอบ 17 นะครับ ขอบ 17 นะ สภาพรถสวยกริบนะครับ รถเดิมๆ 449,000 2.4 ตัว E นะครับ เกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะครับ แม็กไลเนอร์รถก็สภาพเอี่ยมกริบเลยใหม่ๆ ซิงๆ แบบนี้นะครับ ใครหาอยู่นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ดูนะนี่ มุม 45 สวยจริงนะครับ เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ครบแล้วนะครับ คันนี้นะครับ ทุกคันเลยดีกว่า ทำสัญญาได้ทั่วประเทศน็อตไม่มีขยับสภาพรถเดิมกริบเลยนะครับ ใต้ท้องก็เดิมเช่นกันนะครับ สภาพเดิมสวยๆแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่นะ ทักมาได้โทรมาได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับ รถกระบะนะครับ เกียร์ออโต้เกียร์ manual นะครับ หรือเรียกว่าเกียร์ธรรมชาตินะครับ ใครชอบคำนี้นะ เกียร์ธรรมชาตินะครับ ทักมาได้เลยนะครับ 0947894848 นะครับ เป้นะครับ เป้วิศวะรถกระบะนะครับ เป็นช่างมาก่อน แล้วก็ดูรถเป็นนะครับ สกรีนรถให้ลูกค้าได้นอนเนาะทุกคันต้องเดิมแท้ทุกคันนะครับ สวยๆนะ ทักมาได้เลยนะครับ จากซื้อรถกระบะสวยๆนะครับ ซื้อกับเป้คุณได้รถสวยไปใช้แน่นอนนะครับ วันนี้เป้ต้องขอบคุณ FC ท่านที่ดูมันจบนะ วันนี้บอกเลยว่าคัด รถสวยมาให้แล้วนะครับ ประมาณ 10 คันเดือนเกิดด้วยนะครับ ก็แถมให้จุกๆนะครับ อยากได้อะไรแถมให้เลยนะครับ โทรมานะครับ เบอร์ 0947894848 หรือ add LINE ID มาเลยวันนี้เป้ขอตัว ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ